สวัสดีค่ะ ปุ๊เองนะคะ
โอ้มาเอาแล้ว
วันนี้นะคะก็ มาขึ้นบ้านใหม่นะคะ
เกิดอะไร
พี่เสือนะคะ ก็มีปาร์ตี้เล็กๆนะคะ
โอ้แห่เทียนพรรษาป่ะครับ
ก็มีแปะปาร์ตี้เล็กๆนะคะ แล้วก็
แห่เทียนพรรษาป่ะนี่
เป็นวันคล้ายวันเกิดนะคะของอ่าจิ๊กโก๋ด้วยนะคะ
ไม่ใช่งานเพลง Happy birthday Happy birthday Happy birthday แป๊บนึงแอดมินออกมาก่อนออกมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าตุ๊กกี้เอาให้ครับนึง
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
อันนี้จากใครครับผม
อันนี้จากพี่ทานตะวันนะคะ
โอ้พี่ทานตะวัน
ทานตะวันนะครับผม
ขอบคุณ เลยค่ะ พี่ทานตะวันบอกว่าอายุสามสิบสี่ปีให้แค่สี่เขียนแค่สี่เล่มนะคะ
โอ้ไม่เอาเทียนพรรษาอยู่โดมมานะ
กล้องหายไปไหน
จะได้แท่งใหญ่ๆ
แต่มาเอาแต่อวยพรหน่อย
เล่น หอมเลยหอมเลย
เพื่อนอยากเป่าเพื่อนอยากเป่า
กล้องให้ป้าเลยนะ
อยากเป่าเค้ก เป่า เป่าด้วย
ดับแล้วดับแล้ว
เราจะเป่าใหม่
เดี๋ยวป้าอวยพรก่อน
ขอให้มีความสุขความสุข ร่างกายแข็งแรง เดี๋ยวหาปัญหาใหม่ครอบครัวเขาเราจะมีความสุข อะไร ใช่ไหมทุกคน
ตัวหนาเปล่าเร็ว เดือดร้อนเร็ว
อะไรเป่าอย่าเป่าอีกอย่าเป่าอีกให้เป่าหน่อยโอ้ยนอนหลับให้เป่าหน่อย
อ่ะหนึ่งสองสาม
สองทานทานพอครับ
อ่า Happy birthday to you เอาเอาอีกเอาอีกเอาอีกเย้
ไม่งั้นดังมันไม่หลับ
ครับขอบคุณทุกท่านครับผม ขอบคุณพี่ทานตะวันด้วยนะครับสำหรับ อ่า เค้กวันเกิด <laughs> ไม่ได้คิดจะจัดหรืออะไรเลยนะก็ ขอบคุณพี่ทานตะวันมากๆครับผมครับ
อ้าวคน เอาพร้อมนะให้ประเดิมเลยนะ
ขอให้น้อง ขอให้น้องที่โกนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เสียงดีเนาะ
เออเขาจะเป่าทั้งคืนแล้วเนี่ย
เสียงดีเนาะ
เขารอมานานมากเขาชอบเค้ก
ไม่ไหวแล้วค่ะ
ต้องหัวใจแล้วด้วย
เอามาจ้ำแจ่วก่อนนะค่อยกินน่ะ
เอาตักกินตรงไหน เลย
อันนั้นเด้อ ที่เขาก็อุ่นไว้มันเอาเอาอยู่หันละโคบไว้อยู่หันละ
วันนี้เสือก็เนี่ยวันแรกก็เนี่ยวันนี้ใบที่อะไรเนี่ย
ห้ามเอามือจุ่มนะ
ฮะเสือ
มินอร่อยไหม
ไปไหนแล้วเสือน่ะ
มินอร่อยไหม
ไม่รู้
อร่อยไหม
เอาเหรอ อะไรที่อะไรนะสองหกเจ็ดเหรอ
ให้พี่มิวกินด้วย ให้พี่มิวกินด้วย
เอาใบไม้น่ะที่เขียนนั่นแหละเออนั่นแหละ อันนั้นแหละให้พี่มิวน่ะ ทำดีๆนั่น
อร่อยไหมคะ
อันใดกับบแบงค์บาทอันนี้เป็นไดล่ะ
คือนางงามเลยวะ
อ่ะพี่มิวพี่มิวจะ
เอากุลสตรีไทยเนาะ
ป้าดังเรียบร้อยค่ะกว่า
มิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อวยพรอวยพรอวยพร
นั่งพับเพียบอ้าว
เขาไปเรียนมาแล้วเขาไปเรียนมาแล้ว
ผมว่าไง
พี่หมิว
อ๋อพี่มิวพี่มิว
ครับ
พี่
พี่มิ
พี่ห
โอ้
ว
มิว
อาริกาโตไซมัสโอ้
ไม่สนใจน้องเลย
เขาเขาไปฝึกภาษาญี่ปุ่นมาแล้วทันโยบิโอเมเนโต
พี่มิวน้องเอาอะไรให้น่ะพี่มิว
ไม่ให้สนใจนางหน่อย
ใช่ครับขอบคุณครับ
แปลว่า
สุขสันต์วันเกิดครับ
เอาเอาชัดๆดิมิว
นี่คือนี่คืออะไร
ตั้งนาน
คือคืออะไร เอาชัดๆช้าๆ
เอาพูดเร็วพูดใหม่
อายเหรอ
เขาบอกว่าโอทันโยบิโอเมเนโต
ไม่ได้ยิน
นะ ครับโอ้ย
อะ
เมียน
เต็มปากเลย
อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร
ไหนหันมาเบิ่งดู พูดพู
โอ้โหเต็มปาก
กินไม่เรียกคนอื่นเลยเรียกคนอื่นกินด้วยสิ
ลุงโกขอกินด้วยได้ไหม
เอาป้อนลุงโกหน่อยเร็วป้อนลุงโกหน่อยเร็ว
มินเค้กใคร
เอาไหนให้ลุงโก
โอ้ ชื่อชื่อลุงโกหายไปแล้ว
อ่าเหลือแต่จิ๊กแล้วนะครับผมตอนนี้โกไปแล้วนะครับ
ชื่อหายไปแล้ว ชื่อหายไปแล้วอร่อยไหมคะอย่าไปแปะตรงนี้ดิลูก เออกินไปเลยกินไป
จิ๊กแล้วครับจิ๊กหายแล้วเหลือแต่โก
โอ้ชื่อลุงโกหายละ
เกินโกหายเลยเหลือแต่จิ๊ก
อร่อย
มินเค้กใครเหรอมิน
พอละก่อน
มินเค้กใคร
เอ้าอยู่นี่ไง
ย่านั่งเลยย่านั่งพละ
ไว้ไว้ก่อนไว้ก่อน
นั่งกับไปมิวนะ
อันนี้มันอะไรนะ
เป็นไงคะอร่อยไหมคะ
รูปไม่เจ้าน่ะนะ มองตั้งไว้ได้นี่นะ
มีดยังไม่มาเค้กจะหมด
นะคะมีสามวงค่ะ
มาแล้วไฟ
โอ้โหใครจะเอาให้ป้ากินเนี่ย
ไม่เป็นไรเอาใส่นี่ก็ได้มิวมิวนี่ใส่นี่
อามิว
เออน้ำจิ้มนั่นไง
อามิว ช้อนเนี่ยมิวดูเอาเลยลูก
ลงบนละเด้ แถมมาในผัก
นี่ค่ะแต่ละวง นี่
เออเรื่องแล้วมาแล้วแก้ม
วงนี้นะคะ น้องตองอร่อยไหม อะไรไหม
ถือไปถือมาปุ๊บมันหวั่นไหวเลย
นี่นะคะ บรรยากาศ นี่ก็หนึ่งวง
กินหรือยังเอาลูก เออเอาน้ำใส่หมดแล้วก็เอาผัก
หัวหน้ายามแน่นอน
อะไรนะลงมา
ออกตรตราม
ตาย
วัดของนั่นมองนี่อันนี้ลานจอดรถนี่เป็นป่าหรือ
น้ำเราน้ำเบิดระบอดเลย
อันนี้คือถนนนะ
เอาน้ำมาให้ป้าดาสูดหน่อย
ง่ายนะแต่ลืมว่าด้านไหน
เทน้ำใส่เลยมิ้ว
เอาน้ำมาให้หนูหน่อยแก้วน้ำมาให้หนูหน่อยนะ
เออหมายเลข
ขอแก้วน้ำหน่อยครับ
เทเลยมิ้วน้ำ
วันนี้เป็นวันพระเดือนดับพ่อบอกอะ
ครับ
แต่มันง่ายนะแต่ลืมไปแล้วว่าด้านไหนอ่ะ
ถ้าเวลาเขาอยากจัดการน่ะสบายมาก
โกโกโกหายแล้วนะครับเหลือแต่กิ๊ก
อิ่มเบิดแล้วบอก ถ้าจะกินอิ่มเบิดแล้วบอกมาเยอะมาเยอะมาเยอะ
ก็มวยกับมือนี่วะ
กินเค้กนี่
นี่นะคะ วงนี้นะคะ ย่ามาทีหลัง ลุย กินผักเยอะๆ
รู้น่ะรู้ลุงไม่มีผัก
ผักหมด
ผักบุ้งเรายังเหลือเต็มแปลงอยู่นะไปต้ม
คือแบบฝรั่งเนาะ ตั้งชื่อแบบฝรั่งแต่แต่แต่ตีความเป็นไทย
เอามาแล้ว เอาไปเขาไม่ได้พัก
หืม ให้ไผ
ป้าลุงบอกไม่ได้เพหรือบอก
เอาจักเดี๋ยวคุณทางคุณจะเห็นใช่ป่ะ
เดี๋ยวนั่นน่ะก็ได้นะอยู่ห้องตองนะ
กระมังหนึ่งคุณ ที่รอมาไม่กินคนเดียวเลยนะ
อะไรอะ
น้ำจิ้มน่ะหนูกระมังหนึ่งหนู
โอ้โหบักบับบับกำเนาะยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
เอาก็นั่งเฝ้าอยู่นะอู้ตาตาเลย
แบ่งแบ่งมานี่หน่อย
ตักหน่อยน้ำแหน่เบิ่งจะตักหน่อย
เอาไปไม่มาเอาก็ไม่ต้องกิน
อันนี้เอานี่ก่อน
เออ
ตักหน่อยน้ำแหน่
ไปเอา
มึงเนี่ยตักเลย
คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ